หนึ่ง สอง
กังฟูพระเอกลิเกได้รางวัลเยอะด้วยนะคะวันนี้ นักเรียนบ้านโนนจิกนะคะ
ครับเราก็คิดว่าน่าจะพระรัตนตรัยและก็รับรายงาน เรียนเชิญครับ
ประจำปีการจัดกิจกรรมเพื่อทราบดังนี้ หนึ่งได้รับการพัฒนา ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองในเวลากลางวัน มีเด็กในเขตบริการในหมู่บ้านแสง
ด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจสังคม และสติปัญญาโดยตรง ซึ่ง มีความสุขที่มีความสมบูรณ์พร้อม เป็นคนดีคนเก่งที่มีความสุข และมีคุณภาพครองทุกท่าน คณะกรรมการสถานศึกษา และคณะคุณครูและก็จะต้องจัดเตรียมสถานที่ ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์แสงตะวัน หรือกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ในหมู่บ้านแสงทรัพย์แสงตะวันก็จะได้รับ
ดูไกลต่อ แล้วก็เดิน ดูไกลเดิน
ไม่วิ่งนะคะ
ทำความเคารพ ยื่นมือรับ ถ่ายรูป ทำความเคารพแล้วก็หัน ไปถึงจุด ล้านศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแสงทรัพย์แสงตะวันจากบ้านขยงนะครับ ทำความเคารพ
มองกล้องด้วยครับ
ถ่ายรูปก่อน
ทำไมลูก โอเคครับ
ฝั่งโน้นครับไปฝั่โน้นไปฝั่โน้นฝั่โน้นก่อน นะครับ โค้งโค้ง
มองกล้องด้วยลูกมองกล้องด้วยครับ
มาแล้ว ถ่ายรูปก่อนนะครับ
โอเคครับ
ก็ถือว่าได้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแสงทรัพย์แสงตะวันจากบ้านปราสาท อันนี้มาไกลหน่อย
มองกล้องด้วยครับ
นะ
มองกล้องด้วยครับ
ก็ถือว่าผ่าน
ยืนดีๆลูกยืนดีๆตรงๆยืนขาตรง โอเคครับ ได้แล้วครับ อย่ากัดปากลูก มือลง โอเคครับ
โอ้จับหมวกทอง
มองกล้องลูกทางนี้
ถ่ายรูปก่อนนะครับ
ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ ทางนี้ลูกทางนี้ โอเคครับ
สวัสดีครับครับ
มองกล้องด้วยครับ
รับลูกรับ มองกล้องก่อนนะครับ
ขาชิดลูกขาชิดขาชิด โอเคครับ
นะครับ อาการรับของเด็กนี่จะลำบากกว่าของผู้ใหญ่นิดนึงต้องใช้เสียงตลอดแต่ถ้าเป็นของ บัณฑิตจริงๆนี่เสร็จเงียบกริบ เดินไปอีกเดินไปอีก หยุดหยุด ครับ รับด้วย
กล้องด้วยครับขาชิดกันลูกขาชิดกันยืนนิ่งๆ
รับด้วย
กล้องด้วยครับ ทางนี้ลูกโอเคครับ
ไปถึงครูไซก่อน สนามปัญญาเนาะนักเรียนนะครับ เพราะเรามีพื้นที่บริการค่อนข้างที่จะ สวัสดีค่ะ อารับ
ทางนี้ลูก โอเคครับ
เล่นท่าเลยท่าเจ๊
กล้องด้วยครับทางนี้ลูกทางนี้ โอเคครับ
รับด้วย สวัสดีค่ะ รับลูกรับ เกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว เดี๋ยวหมดก็ดีขึ้น
ทางนี้ลูกทางนี้ด้วยโอเคครับ
เอาเดินไปหาคุณครูไซก่อนลูก สวัสดี สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนไปลูกไป ครูจูน สวัสดีท่านสวัสดีนายกท่าน ค่ะ รับด้วยรับด้วย รับด้วยรับด้วย
ทางนี้ลูกทางนี้ ครับ
โอ้ไวๆครับ
นั่งข้างหลัง ข้างหลัง นี่ดูนี่ลูกดูนี่
เดี๋ยววันนี้แกน่าจะตกใจอ่ะ น่าจะตกใจเนาะ
ดูนี่ลูกดูนี่
คนเยอะ นะครับ <laughs> ก็เด็กก็ ต่อไปนะครับเด็กหญิงสุภัสสร นะครับอ้าวเอ๊ะตอนไปสอบเม่นเจงนะมั้งนะ <laughs> ตอนซ้อมนี่โอ้เต็งเต็ง พอรับจริง ก็จะประมาณนี้ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็เด็กนะครับก็ถือว่า ยังไร้เดียงสานะครับก็เขาไม่มีความคิดที่จะ เขาจะทำตามใจตัวเอง ไปหาคุณครูไซก่อนลูกไป ต่อไปนี่มันเคยเต้ครูรอสวัสดีครับ เดินไปหาท่านนายก สวัสดีครับรับครับรับ
กล้องด้วยครับทางนี้ด้วยมองกล้อง
มองกล้องก่อน
เอามือลงลูกเอามือลง มองนี่นะครับ เฮ้ยทางนี้ลูกทางนี้นี่ โอเคครับ
นะครับต่อไปเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ เด็กชาย อาชวินบำรุงชื่อนะครับจากบ้านปราสาท นะครับลุกไปเดินหาท่านนายกเร็ว สวัสดีครับนี่ตัวอย่างคนสุดท้าย
กล้องด้วยครับทางนี้ลูก มองกล้องด้วยครับโอเคครับ
เดินไปหาคุณครูไตสวัสดีครับเดินรอบ นะครับ ในส่วนของการมอบที่บัตรให้กับศูนย์ เด็กพัฒนาเด็กเล็กนะครับบ้านแสงทรัพย์แสงตะวันนะครับในลำดับต่อไปก็คงจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ตั้ง
ยิ้มได้ยิ้ม
เดี๋ยวตั้งท่าไม่ถูก
ทางนะครับ ดูทางนี้ครับดูตัวกล้องตัวนี้นะครับ
ดูกล้องนะครับดูกล้อง